วันนี้เนี่ยเราจะมารีวิวซอสอินเดียพริกมันเผ็ดมาก
พริกมันเผ็ดมาก
อ่าอ่าอ่าพอได้ไหมไม่ออก
เผ็ดมาก
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ฮัลโหลทุกคนวันนี้เนี่ยเราจะมารีวิวซอสพริกกันนะคะซอสพริกอินเดียใช่ค่ะได้ยินไม่ผิดถูกต้องแล้วค่ะแต่ตอนนี้เนี่ยเรารอเด็กคนหนึ่งนะคะนานมากเลยค่ะตอนนี้เนี่ยเรารีวิวอยู่ที่บ้านเราค่ะทุกคน
รายการอะไรหรอไม่เคยดูเลยอ่ะ
แรงนะอันเนี้ยฮัลโหลสวัสดีค่ะนมัสาเตสวัสดีเป็นทางการอีกครั้งนะคะเด็กคนนี้เขามาแล้วหายไปสามชั่วโมง
ไฮ ฮะ
นะอ่ะวันนี้เนี่ยเราจะมารีวิวซอสอินเดียใครก็ได้อ่ะเริ่มจากอันไหนก่อนคือไปจะหาข้อมูลมาแล้วว่าแต่ละอันเนี่ยยังไงบ้างมาเริ่มจากอันนี้ก่อนเลยไหมอ่ะอันนี้เนี่ยอ่านว่าอะไรนะนิกกี้เรด
ไม่รู้ ไม่นิกกี้เลย
เนี่ย
ไนลอน
นิกกี้เรด
นิกกี้เรด
นะฮะนิกกี้
อ่ะ เขาบอกว่าไนล่อนเนี่ยทำมาจากพริกแดงนะคะแล้วก็ปรุงรสด้วยเครื่องเทศนะก็คือเป็นซอสพริกนั่นเองนะคะวันนี้เนี่ยเราจะมาลองกินกับนี่เลยทุกคนไส้กรอกเห็นไหมเอ่ยอ่ะแล้วก็มีนี่เลยนะคะขนมปังนะ เดี๋ยวเราจะมาชิมให้ดูเลยนะคะ
มาแล้วนะฮะ
เออ
นี่นะฮะ
ขยับเขยื้อนหน่อย
ปึ๊บ
อ่าเป็นซอสพริกนะคะปรุงรสด้วยเครื่องเทศนะทุกคน
อืม texture เหลวแล้วก็แบบว่าความข้นไม่ค่อยข้นนะเป็นแบบเร็วๆอืม
ก็คืออุ้ย เป็นซอสพริกเลยอ่ะ
อ้าวก็เขาชื่อซอสพริกอ่ะ
อ้าวตีกันแล้วหนึ่งก็คือเป็นซอสพริกเลยอ่ะ
กลิ่นพริกแรงมากกลิ่นส้มๆอ่ะ
ใช่ออกกลิ่นส้มแล้วก็กลิ่นพริกแรงกลิ่นเปรี้ยวๆ
อ่ะชิมนะ
อ่ะไม่หนูต้องชิมเฉยๆก่อนหรือเปล่าถ้าแบบคนโปรเขาทำกันน่ะ
อ่ะโอเค ป๊าบไป
ไม่หนูชิมสิ
เร็วอย่าพูดมาก ปึ๊บ ยังไงฮะเรา
อืมที่เขาบอกว่าเขาเป็นพริกแดงแล้วก็มีเครื่องเทศอยู่ข้างในผสมกันเนี่ย
อืมเผ็ดมาก
คือเรื่องจริง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เผ็ดมากแล้วก็มีกลิ่นเครื่องเทศเลยนะอืมก็คือใครชอบกินรสเผ็ดเนี่ยแนะนำเลยนะคะแนะนำเลย
อืมเผ็ดมากเผ็ดแบบไม่ได้ชามันเป็นเผ็ดแบบ
เผ็ดแบบเจ๊ดอะเผ็ดเจ๊ดอะเผ็ดเจ๊ดอะ
เออแล้ว แล้วก็
ลองชิมกับไส้กรอกสิ
กินส้มแบบส้ม
นี่นี่นี่คุณผู้ชมทางบ้านดูนะคะเราไม่มีทีมงานกล้องแคบนะเราก็ต้องทำแบบนี้นะคะ นี่นะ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 
ๆมีแต่กล้องกว้างฮะ
พริกมันเผ็ดมาก
พริกมันเผ็ดมาก
อร่อยอร่อยนะ พอได้ไหมไม่ออกแอะ
มันเป็นกลิ่นอินเดียด้วย
ก็มันมากลิ่นเครื่องเทศอืม
อืม มีกลิ่นเครื่องเทศกลิ่นอินเดียแล้วก็พริกเผ็ดมาก มันไม่ได้เป็นชา ชาเหมือนมาล่าไม่ใช่ มันเผ็ดแบบเผ็ดแบบโอ๊ยเผ็ดอะไรเงี้ย
เผ็ดอ่ะ เออเผ็ดแบบเผ็ดอ่ะเออเผ็ดแบบกินพริกอ่ะอ่ะอันนี้หนึ่งผ่านไปต่อไปอันที่สองก็คืออันนี้
ไป อันนี้ชื่อว่า Red Chili Sauce นะฮะ
อันนี้เป็นไงบ้าง
เนื้อข้นกว่าอันแรกนะคะ แล้วก็สี นี่ฮะ สีอันนี้จะออกส้มกว่าอันแรก อันที่สองเนี่ยจะออกแบบเข้มกว่า
เขาบอกว่าอันนี้เนี่ยเป็นส่วนผสมที่มีความร้อนแรงของพริกแดงน้ำส้มสายชูและเครื่องเทศอ่ะอันนี้คือเพิ่มน้ำส้มสายชูเข้ามานะก็คือเป็นซอสมะเขือเทศนั่นเองนะอันนี้นะถ้าบ้านเราก็เรียกแบบนั้น
อ๋ออันนี้มะเขือเทศ
อ่ะ
อันนี้มันมันจะข้นกว่าอ่ะ
อ่ะข้นกว่าอันแรกใช่ไหม ด้วยความน้ำส้มสายชูอ่ะเขาจะเปรี้ยวกว่าเนาะหมายถึงว่าเปรี้ยวกว่าอันแรก
แต่ว่าอันแรกอะเผ็ดกว่า มาเดี๋ยวลองชิมกับ
อ่ะลองดูสิแต่ใช่แต่อันแรกอะเผ็ดกว่าอันแรกเผ็ดโดดเลยอะอาเจนี่ชิมก่อนเลยนะคำแรก
เนี่ย
ลองเปลี่ยนมาเป็นจิ้มกับขนมปังดูโอเคไหมเข้าไหม
อืม เข้า
ไม่บางอย่าง
ตอนแรกเหมือนจะไม่เข้า
บางอย่างเราชิมเปล่าๆมันไม่เข้าแต่พอเราชิมกับอะไรแล้วมันจะเข้าแต่จะลองชิมกับขนมปังดู
มันเหมือนอะไรวะ
อ่ะนี่นะ อืมก็คือมีเครื่องเทศมีความเผ็ดแล้วก็มีความเปรี้ยวหมดแล้วอันนี้ไส้กรอกเพราะว่าแอบกินอืมก็เดี๋ยวเรามาตัดสินว่าเจนนี่กับแม่สาชอบอันไหนแล้วกันอันแรก
อันนี้มันเหมือน
อันที่หนึ่งคือ
มันไม่ค่อยได้รสอินเดียนะ มันแนวแนวฝรั่ง มันเหมือนมี garlic แต่แรกอะจะออกอินเดียเลย
เนาะ อืม
นะฮะ อันที่สามยี่ห้อเดียวกัน
อ่ะ ถ้ายี่ห้อเดียวกับอันนั้น
อันที่สามจะ ยี่ห้อเดียวกับอันที่สองแล้วนี่แต่เป็นสีเขียว เขียวคือสี อันนี้เป็นอ๋อ อันนี้เขาบอกว่า red chili อันนี้เขาบอกว่า green chili ก็พริกเขียว
พริกเขียวอืมเขาบอกว่าคือซอสพริกเหมือนกันนะแต่เป็นซอสพริกเขียวนะแล้วก็มีความผสมของเครื่องเทศด้วยในนั้นนะคะเป็นพริกเขียวชวาลานะแล้วก็มีน้ำส้มสายชูเปรี้ยวแล้วก็เครื่องเทศนะคะอันนี้สามารถเอาไปผัดข้าวผัดทำก๋วยเตี๋ยวหรือว่าจิ้มกับขนมขบเคี้ยวได้ เป็นยังไง texture
อันนี้เหลวกว่าทุกสิ่งทุกอย่าง
อ่ากลิ่นเขียว กินเขียวบอกกลิ่น
กินยาว
แบบมีเครื่องเทศอยู่เล็กน้อยมีกลิ่นมาซาล่าเล็กน้อยอาจจะนี่ลองชิมสิ
พริกหยวกเหรอหรือพริกอะไรวะ อ่า
ลองชิมก่อน
อ่า เพียวเพียว
อืมอ่าอ่าอ่าได้ความพริกเขียวได้ความเปรี้ยวแล้วก็เผ็ดแบบปลายลิ้นไม่ได้กินไปแล้วเผ็ดเลยอ่ะอืม ยังไงบ้าง
มีเปรี้ยวใช่เปรี้ยวแล้วก็เผ็ดเผ็ดข้างใน
อืม เผ็ดปลายลิ้น
เผ็ดแบบตอนกลืนไปแล้วไม่ได้เผ็ดแบบตอนกินเข้าไป
ใช่ใช่ใช่ไม่ได้ไม่ได้กินแล้วเผ็ดก็ใช่ไงเผ็ดปลายลิ้นเขาเรียกกันเอออ่ะไหนลองไหนลองไหนลองจิ้มกินสิ
ไม่รู้ว่าเผ็ดที่ไหนก็เผ็ดเตอะ จิ้มนะฮะ
นี่จิ้มให้คนดูดูด้วยสิแต่เขาหาว่าเราจิ้มปลอมจิ้มทิปอะ ไหนอ้าวน้องเจนชอบเหรอ
อันนี้ไม่อันนี้มันเหมือนแบบได้กลิ่นของอินเดียมากเลยจำไม่ได้มันชื่ออะไรนะ
จัสนี่ใบสะระแหน่ right
เออทำนองนั้น
คล้ายๆจัสนี่ใบสะระแหน่นะคะที่เราเคยทำไปเคยสอนด้วยนะว่าแบบทำยังไงจัสนี่อ่ะอันนี้คล้ายๆจัสนี่ใช่
เออ
อืมคือจัสนี่อะเปรี้ยวมีแบบสลับแล้วก็มีเผ็ดแบบปลายลิ้นไม่ได้กินเข้าไปแล้วเผ็ดเลยค่อยๆเผ็ดค่อยๆเผ็ดประมาณนั้น
เออ ต่อไปอันสุดท้าย
อันนี้น่าจะอร่อยสุดเลยเพราะว่าเป็นแม็กกี้
hot hot sweet tomato chili อ๋อซอสมะเขือเทศ
Hot and Sweet
แบบนี้ เนี่ยเป็นขวดเหมือนโค้กอ่ะเฮ้ยเท่ว่ะ
ก็คืออันนี้เนี่ยเป็นของแม็กกี้นะคะเป็น Hot and Spice นะคะเป็นเป็นซอสมะเขือเทศนะคือเขาก็บอกว่าเขาเนี่ยมีเอกลักษณ์ความเป็นมะเขือเทศที่แบบเป็นดั้งเดิมนะคะเดี๋ยวเราลองมาดูนะเขาบอกว่าเขามีทั้งความร้อนความเผ็ด
นี่นะฮะพอแกะมาแล้วนี่ฝาไปแบบเนี้ยทุกคนนางแจ๋วอ่ะนี่
อุ้ยเท่เนาะ
อืม
แพ็กเกจนางเท่อะ
นี่นะฮะกลิ่น tomato ชัดเจนมากๆไม่มีเหมือนจะไม่ค่อยมี chili สักเท่าไหร่
อ่ะทำเป็นเพลงฮิปฮอปดีกว่า
เป็นกลิ่นที่แบบเรากลิ่น tomato ชัดเจนมากไม่ค่อยเป็นกลิ่น chili เท่าไหร่
เท่าไรเท่าไรเท่าไหร่
จะทำยังไงดีจะทำยังไงดีอยากกินกับไก่
ยังไงดี
ไก่โบลิ่งชอบกินไก่
โบลิ่งไม่ชอบกินไก่แต่โบลิ่งนั่นชอบกินไข่
กินปลากินหมู หมู
อ่ะก็คือฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะอ่ะอันสุดท้ายเป็นยังไง
ชิมแบบเพียวก่อนอะ
อืม
เหมือนทั่วไป
อร่อยสุดเลยอ่ะ
เออเหมือนแบบซอสมะเขือเทศทั่วไปเอาอย่างนี้ดีกว่า
ใช่ใช่คล้ายๆกับของไทยอ่ะ
แต่มันมีความเผ็ด แต่ว่ามันมีความเผ็ดเนาะ
ใช่คือมีความเผ็ดที่เยอะกว่าซอสมะเขือเทศของไทย
เริ่มชิมแล้วนะอิตาลีกิมาส
อ่า สาวคู่แบบนี้แหละ อุ้ยแต่สีเขาเข้มมากเข้มกว่าอันอื่นเลยอ่ะ
อืมอันนี้อร่อยสุด
เนาะแต่สาก็รู้สึกว่าชอบอันนี้
มี tomato กับพริกอ่ะพอมันมารวมกันมันก็แบบอร่อยนะอืม
นี่นะคะ อ่ะชิมให้ดู อือหือ
อืมอร่อย
อืมอร่อยอืมใช่งั้นเราก็โหวตเหมือนกันเลยไหมว่าไหนอร่อยอืมอร่อยมันคือความผสมกันแบบหวานด้วยเผ็ดด้วยเฮ้ยอันนี้อร่อยดีอ่ะแม็กกี้นี้ดีมากเลยอ่ะโลดอ่ะไม่น่าเชื่อ มาอืมอร่อยมาโหวต
โหวต เอาสุดท้าย
เอาสุดท้ายอืมแล้วก็ไล่มาเรื่อยๆ
มาหนึ่ง เออหนึ่งสอง
หนึ่งสองสาม
ตาม
อันนี้อันดับที่สามหนึ่งสองสาม
สามหนึ่ง
อันนี้ไม่เหมือนกันละ
นี่เจนี่ไม่ใช่นี่
แต่จากของภาษาอันนี้อ่ะแล้วก็อันดับสองก็คือ
หนึ่ง
สลับกันอันดับหนึ่งก็คือแม็กกี้ เอาไปเลยสิบคะแนนประมาณนี้แหละนะคะวันนี้ที่เรามารีวิวซอสอินเดียนะให้ทุกคนดูนะคะแล้วก็คลิปหน้าเนี่ยใครอยากเห็นเรารีวิวอะไรอย่างเงี้ยก็คอมเมนต์มาได้นะคะฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งตุ้งติ้งงงอย่างเงี้ยนึงอันนี้
ฝากกดแชร์เพจ Sakaejai เอาให้มันไปไกลๆถึงนอกโลกโย่ทำยังไงดีทำยังไงนอกโลกโคกจะได้เข้าเข้าแล้วยังไงต่อต่อแล้วก็ออกไป
เอ้า เอ้ย Bye bye ทุกคนผีบ้า เอ๊ะกินไส้กรอกหมดแล้วอ่ะ ทุกคนดูนะ เนี่ย ไปฟ้องหน้ากล้องเลยหยุด ทุกคนคือเนี่ย ซื้อมาเยอะมาก ดูเจนนี่กินไปเรื่อยๆเลยอ่ะ ไม่เรื่องเลยโอเค บ๊ายบายค่ะทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์เพจ Sakaejai ด้วยนะคะ
Sakaejai
กด subscribe ด้วยนะ ซับ
सब इसको लाइक करना, शेयर करना और क्या क्या करना।
<laughs>